เพลง ชนม์ทิดา เคลื่อนไหวหลังชาวเน็ตถามหาตู่ นันทิดามาช่วยสมุทรปราการน้ำท่วม หลายคนคงทราบกันดีว่าเมื่อไม่นานมานี้อดีตนักร้องรุ่นใหญ่อย่างตู่ นันทิดา แก้วบัวสาย ที่เจ้าตัวได้ลงเล่นการเมืองเป็นครั้งแรก และชนะการเลือกตั้งเข้ารับตำแหน่งนายกอบจังหวัดสมุทรปราการ ไปเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ท่ามกลางความดีใจของครอบครัว และจากเหตุการณ์ที่ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลันที่นิคมอุตสาหกรรมบางปู สูงกว่า 1 เมตรรถยนต์และรถจักรยานยนต์หลายร้อยคันจมอยู่ใต้น้ำ เนื่องจากน้ำท่วมอย่างรวดเร็ว ซึ่งในขณะนี้ก็มีชาวเน็ตจำนวนมากออกมาตามหา นายกตู่ นันทิดาว่าไปอยู่ไหนหลังเกิดเหตุน้ำท่วม ต่อมาทางด้านนายกตู่ นันทิดาไม่ได้นิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่อย่างใด เจ้าตัวนำรถสุขาเคลื่อนที่อำนวยความสะดวกประชาชนจากผลกระทบน้ำท่วมฉับพลัน พร้อมกับนำรถสูบน้ำระยะไกล จำนวน 4 คันเสริมการทำงานของเครื่องสูบน้ำอีกแรงเพื่อเร่งเอาน้ำออกจากพื้นที่โดยเร็ว อีกทั้งยังได้มีการนำอาหารและน้ำดื่มเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นแก่ผู้ประสบภัย ล่าสุดทางด้านเพลง ชนม์ทิดา อัศวเหม ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์รูปภาพผ่านสตอรี่อินสตาแกรมพร้อมกับระบุข้อความเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ว่า Please don't rain so hard ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าได้โปรดอย่าตกหนักนัก